สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ และมาพบกับช่องเรนนี่แชร์นะคะ ก็จะมาพูดคุยในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ใช้หลังคลอดนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็ได้ผลิตภัณฑ์เป็นสินค้าสมุนไพรต้มอาบของคุณยายนะคะ ก็นี่นะคะที่ได้มา 1 เซตนะคะ 2 ห่อนะคะ 1 เซต 2 ห่อ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะคะ ว่าจะต้มยังไง เขาก็จะมีวิธีการมาให้นะ อันนี้ 2 ห่อนะคะ 1 เซต 2 ห่อต้มอาบได้ 14 วันนะ เขาก็จะมีบอกวิธีให้นะคะแบบนี้ วิธีใช้ ให้เอาห่อยาไปต้มในน้ำ1ห่อ ต้มทั้งผ้าใส่น้ำ 4-5 ลิตร ต้มในน้ำเดือดประมาณ 15 นาที จากนั้นนำมาผสมน้ำเปล่า 15-20 ลิตร ให้น้ำพออุ่นเกือบร้อนสามารถตักอาบได้นะคะ แล้วก็จะมีวิธีการเก็บรักษาห่อยาด้วย ก็คือเอาห่อยาขึ้นจากน้ำแล้วนำไปตากแดดหรือใส่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็เอาไว้ต้มวันถัดไป 1 ห่อนะคะ 1 ห่อนี้สามารถต้มได้ 7 วัน อาบวันละ 1 ครั้งตอนเย็นเท่านั้นนะคะ เพราะว่าฤทธิ์ยาเขาจะมีความเป็นฤทธิ์เย็นนะคะ นี่ ดู เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะว่า จะข้างในจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูตามเพจได้เลยนะคะ เขียนว่าสมุนไพรคุณยายอะค่ะ เพราะว่าคนสมัยนี้นะคะ ไปหาสมุนไพรมาใช้ไม่ได้ ก็จะสั่งแทนการอยู่ไฟนี่นะคะ เขาก็จะ เดี๋ยวเราจะใส่หม้อนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็เตรียมหม้อนะคะ หรือภาชนะที่เราจะใช้ในการต้มนะคะ ก็ใส่น้ำลงไปค่ะ อยู่ที่ 4-5 ลิตรนะคะ เป็นคุณแม่หลังคลอดนะคะ ถ้าทำเองนะคะ ไม่แนะนำให้ยก น้ำเองนะคะ ให้ตักทีละขันแล้วสามารถใส่นะคะ คุณแม่ก็ไม่มีใครช่วยก็เลยต้อง ตักน้ำมาทีละขันแล้วก็มาต้มเองนะคะ อันนี้เราได้น้ำเต็มที่แล้วเนาะ ต่อไปเราก็จะใส่สมุนไพรนะคะ อันนี้ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็เปิดแก๊สตั้งไฟนะคะ ถ้าอยากอาบน้ำเช้านะคะ อยากอาบน้ำเช้าจริงๆ คุณแม่ก็จะต้มใบข่านะคะ นี่เป็นสมุนไพรพื้นบ้านเหมือนกัน จะใช้ใบข่าสดๆนะคะ เอามาต้มน้ำแล้วก็อาบ คุณแม่ก็อาบตอนเช้าตอนกลางวันได้นะคะ ส่วน สมุนไพรคุณยายนี่อาบได้เฉพาะตอนเย็นนะคะ ก็เอาต้มค่ะ รอให้เขาเดือด 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวยังไงมาดูกันต่อไปค่ะ ตอนนี้สมุนไพรของเราก็ต้มจนได้ที่แล้วนะคะ ต้มประมาณ 15 นาทีค่ะ น้ำก็จะเดือดแล้วก็จะมีสีเปลี่ยนนะคะดู เดี๋ยวเราก็จะปิดแก๊สแล้วก็ไปผสมน้ำเปล่านะ เพราะว่าถ้าเราไม่ผสมน้ำเปล่าเราจะอาบน้ำร้อนไม่ได้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นการเปล่าหรือการทำให้น้ำอุ่นขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวิธีการทำทำยังไงต่อ แต่ไม่แนะนำให้คุณแม่นะคะ ที่เพิ่งคลอดนะคะ จะยกหม้อไปตักใส่น้ำนะคะ ให้เราวางเป็นที่นะคะ แล้วก็ใช้ขันตักลงใส่ผสมนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตตักทีละขันไปใส่อ่างก่อนนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ คุณแม่ก็ได้นำน้ำสมุนไพรที่ต้มนะคะ มาใส่ในภาชนะหรืออ่างนะคะ ที่จะ เอาน้ำเปล่า ที่ อุณหภูมิธรรมดานะคะ มาผสม ตอนนี้คือน้ำร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมน้ำเย็นกันนะ ใส่ไปจนครึ่งอ่างนะคะ นี่ลองดูนะคะ เอาหลังมือนะคะ แต่ถ้าเขาร้อนมากนะคะ ก็ถือว่าเรายังอาบไม่ได้นะคะ ก็ให้ผสมน้ำอีก ไม่งั้นผิวของเรานะคะ ก็จะระคายเคือง แตะ โอเค ตอนนี้คือน้ำได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต้มอาบกัน เดี๋ยวเราจะมาอาบกันนะคะ ค่ะ และนี่นะคะ ก็เตรียมชุดอาบน้ำนะคะ ก็คือใส่ผ้าถุงแล้วก็ใส่อาบนะคะ ถ้าเราจะไปอาบในห้องน้ำก็จะสะดวกนะคะ แต่ต้องให้คนยกน้ำไปให้ในห้องน้ำนะคะ แล้วก็ถ้า จะอาบกลางแจ้งก็คือใส่ผ้าถุงนะคะ ปัญหาของคุณแม่นะคะ ก็คือมีผิวหนังผิวคอนะคะ ที่แบบเป็นผื่นเป็นลายนะคะ แล้วก็มีจักแร้ที่แบบดำนะคะ คือปัญหาหลังคลอดนี่ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะฮอร์โมนของเรามันเปลี่ยน เราก็ต้องรักษานะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ขออาบน้ำก่อนนะคะ ล้างแข้งล้างขานะคะ ถ้ารู้สึกว่าร้อนเกินไปเราก็ ผสมน้ำต่อค่ะ อาบให้หมดเลยนะคะ เราจะถูสบู่ก็ได้นะคะ หรือไม่ถูก็ได้นะคะ แต่คุณแม่ก็คือยังไม่ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรนะ คือถ้าเราขัดผิวหรือเส้นเอ็นนะคะ เขาก็จะ ทำให้เราอ่ะ ป้าบอกว่าบางคนนะขัดผิว มันไม่ดีค่ะ เพราะว่าจะทำให้เส้นเลือดอะเป็นวงกลมเป็น ตุ่มเป็นตานะคะ สบายมากเลยค่ะ เราจะสระผมก็ได้นะคะ เย็นสบายค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหลังอาบน้ำนะคะ ว่าทำเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรู้สึกค่ะ ค่ะและนี่นะคะ คุณแม่ก็ได้อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาแต่งตัวผลิตภัณฑ์ที่ใช้หลังคลอดนะคะ เราสามารถใช้ของที่ไม่มีกลิ่นน้ำหอมได้นะ แล้วก็ วิธีการเก็บรักษายาสมุนไพรนะคะ ก็คือใส่ถุงต้มแล้วใส่ถุงนะคะ แล้วก็มัดปากถุงเก็บเข้าตู้เย็นได้เลยนะคะ หลังอาบน้ำเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือผิวรู้สึกเย็นขึ้นนะคะ เหมือนเราได้อาบน้ำอุ่นแล้วเป็นยาสมุนไพรด้วยผิวเหงื่อออกนะคะ ก็เนี่ยจะมีเหงื่อออกแล้วก็รู้สึกสบายตัวขึ้น ยังไงขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคุณแม่นะคะ ฝากช่องเรนนี่แชร์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ